สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักทุกท่านทั้ง เอฟ ซี วันนี้เรามาต่อ กันตอนที่เจ็ดแล้วใช่ไหมมอส
ค่ะ
ตอนที่เจ็ดแล้วนะ ซึ่งตอนที่แล้วนี้ รู้สึกว่าเป็นข่าวที่ผมแพ้วิชาน้อยพรทวีมา แล้วก็เผด็จศึก พินุราชันเขาชนะ ณรงค์น้อยเกียรติบัณฑิต ได้ถ้วยพระราชทาน ก็เลยเอามาชกกัน เพราะผมเพิ่งแพ้วิชาน้อยคนเดียวไฟแรก ในน้ำหนักร้อยสามสิบปอนด์ที่ขึ้นมาต่อย ระดับ ตอนนั้นก็ถือว่าระดับระดับแนวหน้าอยู่น้ำหนักร้อยสามสิบปอนด์ ก็มีการประโคมข่าวกันอย่างดีเลยนะฮะ ว่าคู่นี้ สนุกแน่ หลังจากที่วันนั้น หลังจากเผด็จศึกได้ถ้วยพระราชทานก็เริ่มมาต่อยกับผม และไฟเนี่ยนะครับ เป็นไฟแห่งความทรงจำอีกไฟหนึ่ง ที่มีการ ประท้วงกัน ในเวทีมวยวุ่นวายไปหมดแล้ว ร่วมชั่วโมงได้ ถึงสี่สิบนาทีอย่างต่ำ เพราะว่าตอนนั้น ขึ้นไปบนเวทีนะ ราคามันก็คู่ขี้กันอยู่ฝั่งเผด็จศึกอยู่ฝั่งผม นะมันก็สูสีครับ แต่พ้นไปสองยกแล้วเนี่ย ผมเป็นฝ่ายลุกไล่ เข้าไปถึงตัวไปตีตี ไปปั้มตีถีบโยนเตะนำไปถีบโยนมือสูงเผด็จศึกก็ ต่อยหมัดสกัดฟันตอกเตะ เพราะเขามวยมีทุกลูกแล้วช่วงนั้นพี่ เขาเป็นมวย ครบเครื่องเลยครับ วันนี้มาถึงยกที่สาม ผมก็เป็นต่อประมาณสักหลายหนึ่งแล้ว สิบประหนึ่งแล้วนะครับ เผด็จศึกก็ฟันศอกมาแตกครับพอดีจังหวะ จังหวะผมลุกไล่ไปผม เห็นเขาเขาเงื้ออย่างเงี้ยผมก็กัน สับพอดีเขาฟันเป๊ะพอดีแผลฟันมาเงี้ย ฟันมาเป๊ะเลือดไหล เลือดมันไหลผมก็กระกามือผมแตะแตะเงี้ยเห็นผมเห็นมันชาๆเจ็บผมก็แตะดูแต่เอ้ยแตกไม่มานะ มันช้าๆเฉยมันไม่เจ็บอะไรผมเดินตีต่อตีต่อที่เลือดมันไหลเยอะครับ จนคนดู โหเลยร้อง ทารุณทารุณทารุณกระหึ่มเวทีมวยราชดำเนินนะ เหลืออีกประมาณสักร่วมนาที หมอก็สั่งหยุด อยู่ก็ไปตรวจแผล นะผมก็กราบไปหมอแล้วลุกขึ้นมาหมอดูหมอชกได้ ก็ไปชกอีกแป๊บเดียวก็หมดยกสาม ก็ไปต่อสิบต่อหนึ่งครับ หมดตามยกต่อสิบต่อหนึ่ง วันนี้ขึ้นมายกสี่อ่ะ ผมก็เอามัสลินเนี่ยทีนี้ก็เอามัสลินแปะหัวอะไรเงี้ย มีเขาหยุดเลือดแล้วก็ออกไปต่อย ต่อยต่อยไปผมก็เป็นฝ่ายตีลุกจน จนพี่เขาหนีไม่ออกแล้วอ่ะจนเขายืนตัวแข็งแล้วก็เอานวมอ่ะเชือก ใช้ขยี้แล้วขยี้หัวแล้วแล้วฟันมั่ง ฟันมาโดนนี่แผลครับ แต่มันเป็นปลายศอกไม่ไม่ได้นี่ไม่ได้ แต่ช่วงนั้น หรือจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ย ร่างกายสมบูรณ์มากแล้วอย่างอายุตอนนั้นผมก็แค่สิบหกกว่า กว่าไม่กี่เดือนนะ มันเป็นร่างกายสมบูรณ์เต็มที่ออกกำลังกายด้วยแล้วกินมีบำรุงดบก็ไปใหญ่เลย เลือดเชื่อไหมครับตอนไปคุกวงในกันอยู่ตรงติดมุมอะ เลือดผมมาอยู่ตัวเป็นเสือท่วมนะผมตกใจเลย แล้วพอเหลืออีกสักนาทีกว่าๆ หมอกรรมการก็บอกสั่งหยุด ผมก็ไป ให้หมอตรวจ หมอแค่สั่นหน้า หมอแค่เราชกไม่ได้ พอชกไม่ได้ปั๊บก็ ทำไงฮะก็ลงมา ลงมาเพื่อที่ไปให้หมอเย็บ เย็บกวงแก้บนไปตลอดทาง พอจิตใจหามวยแล้วชนะให้เห็นแล้ว ทำนั่นถวยอย่างนี้วะ แกก็เลยให้หมอพาผมไปพอหมอโกนโกนผมครับเพื่อทำการเย็บพอหมอโกนผมปุ๊บเดียวนั่นเองอีกวงไม่ต้องเย็บ แต่แค่นี้มึงจับหมอให้หมอตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับลากผมไปมุมระฆัง แล้วขึ้นบนเวทีซึ่งมวยนั้นตอนนั้นเนี่ย ทำการชกอยู่คู่หกประมาณสักสองยกแล้ว ผมจำไม่ผิดไม่จ๊อก หรือจะเป็นจ๊อกชกหรือโวชกเนี่ยผมจำไม่ได้นะคู่หกตอนนั้น พอขึ้นบนเวทีปั๊บอีกวงก็บอกว่าชี้ที่แผล ซึ่ง ผมเคยลงรูปให้ดูแล้วฮะบนเวทีลงรูปใน เฟซบุ๊ก ก็ดี เดี๋ยวจะลงให้ใน YouTube อีกหน่อย ให้ดูด้วยครับ เขาก็ประท้วงกันอยู่อันนี้ก็ มันมีกองหนุนนะ กองหนุนก็ลงมาข้างล่าง นะโอ้ทีนี้พวกทหารตำรวจ ที่ดูความดูแลความปลอดภัยภายในสนามก็ขึ้นบนเวทีก็มาดึงเฮีย อีกวงให้ลงจากเวทีมวย อีกวงก็ ไม่ลงครับสะบัดออก นะไม่ลงหรอกทีจับจับเรื่องอะไร ผมประท้วงในสิทธิที่ผมประท้วงได้ ก็เลยอีเหลาก็เลยขึ้นมาบนเวทีอีเหลาก็มาบอกว่า เฮีย เพื่อความสงบ อีเหลาก็ประกาศมาเนาะเพื่อความสงบขอให้ มวยทำการชกกันต่อไปเนี่ย เฮียกวงก็เลยบอกอีเหลา เหลาอย่ายุ่งงานนี้ มีเรื่องให้มี พออีกวงพูดงี้ปั๊บอีเหลาบอกเฮีย เฮียฟังผมนะ ถ้าเฮียตัดสินพลิกคำตัดสินใหม่เนี่ยนะ คนที่เขาได้เงินเนี่ยเขาก็กลับบ้านไปแล้วนี่ เพราะมูรู้หกแล้ว แล้วบางคนนี่นะก็ได้เงิน ก็กำลังเล่นมวยอยู่แล้วคือเขาจ่ายตังค์กันไปแล้วไอ้เฮีย ถ้าเฮียพลิกคำตัดสินเนี่ยแม่งต่อยกันหลายคู่นะเฮียนะ เอาเป็นว่า คู่นี้ผมจัดแก้มือภายในสามเดือน เฮียเราก็พูดอย่างนี้เฮียผมอ่าโอเคตกลงกัน ตกลงตามนี้ ก็ลงมา พอรุ่ง เช้า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐลงหน้าหนึ่งเลย วิจราจน เวทีราชดำเนิน คู่ดีเซลน้อยเผด็จศึก แล้วก็เขียนรายละเอียดข่าวไปครับ นี่คนมันก็แตกเป็นสองกลุ่มอ่ะ กลุ่มบอกว่า แต่บนหัวกบาลแต่นิดเดียวเนี่ยไม่อันตรายยังไงก็จับไม่ได้ เพราะมันไม่ได้เป็นสิทธิ์เป็นอันตราย อีกกลุ่มนึงหาว่าแพ้แล้วชวนตี นี่ทาง ค่ายผมอ่ะ เขาก็ทำเรื่องเลยฮะ ทำเรื่องถึงสนามมวยทำเรื่องชี้แจงว่า ทำไมเหตุการณ์ถึงเขาต้องทำแบบนี้ ที่ขึ้นไปท้วงบนเวที เพราะเหตุไร หนึ่ง เรียนสนามมวยเวทีมวยราชดำเนิน ผมหัวหน้านะ อะไรเงี้ยหัวหน้านะสอรีนันท์ ได้ชี้แจงว่าเหตุที่เกิดวันนั้นเนื่องจาก สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินถือว่าเป็นสนามมวยเวทีมวยราชมาตรฐานของประเทศไทย และจัดรายการใหญ่ คนเข้ามาดูเยอะแต่หมอสนามวันนั้น อันนี้ควรจะมีแพทย์ นายแพทย์ประจำสนามไม่ใช่จะเป็นบุรุษพยาบาล ซึ่งช่วงนั้นนะครับ ที่ที่ผมเนี่ยเอาเก็บมาเล่าผมไม่ใส่ร้ายครับต้องขอโทษด้วยครับผมพูดตามข่าวที่ลงไปช่วงนั้น เอาพยาบาลบุรุษพยาบาลมาตัดสินได้ยังไง ถ้าผมจะฟ้องในสนาม นะมีสิทธิ์มีโทษฐานปิดปิดสนามมวยนี่คือคำให้การของฝั่งผม นะครับอพอเรื่องราวเป็นอย่างนี้ปั๊บนี่นี่อ่านข่าวให้ฟังนะครับ ผมอยู่อีกสามสี่วันนะ ก็ ขึ้นไปจังหวัดพิจิตร เขาให้ผมไปบวชเนน ไปบวชเนนที่วัดขมัง อำเภอเมืองพิจิตรวัดขมังครับ ออกจากตัวเมืองมาแล้วสิบกิโล ไปบวช ร่วมสิบวันนะครับบวชเนน โอ้โห บวชเนนนี่นะ มัน เออแต่ผมบอกจริงก็แผลผมเนี่ยไม่ได้เย็บเลยนะครับไม่ได้เย็บเลยสักเข็มไม่ได้เย็บเลย ครับหลังจากนั้นก็ไปบวชเณร บวชเณรไม้แรกก็ขำแล้ว มีผมคนหนึ่ง มีน้องชายผมคนนึงไอ้อ้วน แล้วก็มีลูกชายเฮียกวงคือโจจากคนเล็กก็มา แล้วก็มีลูกน้องเฮียกวงคนหนึ่งชื่อ เฮียงา ก็ไปบวชกันที่วัดท่าหลวง นะบวชที่ตัวเมืองวัดท่าหลวงหลวงพ่อพิจิตรหลวงพ่อวัด หลวงพ่อวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรทุกคนรู้จักดีวัดใหญ่แล้วก็ไปจำวัดที่ วัดขมัง หลวงตาบุญวัดขมังอยู่ที่อำเภอขมังเลยสิบกิโล อยู่บวชได้สิบกว่าวัน นี่วันศึกเนี่ยไอ้กวงไปดูไอ้แจงไปดูเลิกมา เขาบอกว่าต้องศึกตอนมาตีสอง นะ แล้วก็ว่า ศึกเสร็จไม่ต้องพูดกับใครเลยให้เดินมาที่ศาลาวัด ให้เดินมาที่ปากทางคือปากทางเข้าไปวัดประมาณสักโลหนึ่ง แต่ต้องผ่านเมนเมนเผาศพด้วยนะ แล้วบ้านนอกคุณคิดดูด้วย แล้วบวชศึกตีสองนะ ให้ผมเนี่ย ลงไปตักน้ำเพราะวัดนี้อยู่ใกล้แม่น้ำ สายที่พายเรือแข่งกันนั่นนะผมไม่รู้แม่น้ำชื่ออะไรจำไม่ได้ ไปตักตรงน้ำเชี่ยวๆตรง ตรงวัดมันจะเป็น น้ำไหลมันมีน้ำวนอะไรเงี้ย ตรงท่าวัดอ่ะ ผมเดินไปคนเดียวห้ามพูดกับใคร โอ้โห กลัวผีกลัวที่สุดเลย ใจจะทำยังไงได้อะ เขาพูดอย่างนี้ผมต้องเดินใช่ไหมขาสั่นไปหมดแล้วผมเดินไป เดินไปคนเดียวเดินลงไป ประมาณสัก สองร้อยเมตรได้อะ จากจากที่ กุฏินะ ผมก็มาถึงปั๊บก็ตัก ปักปุ๊บตักดินผังแล้วผมก็เดินมา ทั้งขาไปขากลับนะต้องผ่านต้นตะเคียนนะครับ ตะเคียนวัดขมังอะที่ว่ามีข่าวว่า มีข่าวช่วงหลังนี้นะ ว่า วัดขมังพบต้นตะเคียนแล้วตกไปในน้ำแล้วก็เอาขึ้นมาจริงๆสมัยก่อนนั้นน่ะ อยู่บนบกครับ ก็ผมเดินผ่านเองวัดขมังนี้ ต้นตะเคียนเนี่ยสามต้นผมเดินผ่านลงไปมา ตอนคืนที่เล่าให้ฟังว่าผมไปไปบวชเนี่ย แล้วแต่นี้ว่ามันหลายปีแล้วคงจะน้ำท่วมแล้วทรุดลงไปอ่ะแต่ได้ข่าวว่าเขาขุดเจออะไรกันเรื่องของข่าว การทำข่าวไป ผมก็ตักมาให้หลวงตาหลวงตาแกแปดสิบกว่าช่วงนั้นแกก็รดน้ำผมปั๊บ แล้วผมก็ต้องเดินเนี่ย แต่งตัวไหนนุ่งเกงยีนใหม่ๆหมดแล้ว ผ่าน ผ่านมาไปมาอ้วนท่านอ้วนอยู่ผมสองคนน้องชายผมเดินมาสองคนไม่ต้องพูดเลยนะ เดินมาปากปากทางมันเป็นศาลา นั่งอยู่นะนั่งอยู่ศาลานั่งมาพูดกับใคร จนป่าได้นันจะมารับ ก็มีจิโกมา ขับรถมาไซค์สองคันมาสี่คนถึงโวยวายถึงนั่ง โวยวายคุยอะไรตรงศาลาผมก็เฉยนั่งไม่สนใจ ทำแกล้งเปี้ยงมีดอะไร <laughs> แต่เขาเป็นมาหาเรื่องเขามันนอกเขาแบบนั้นนะคงจะแบบ เขาไม่ได้เขาไม่ได้พูดว่าอะไรกับผมนะเฉยๆไม่มีอะไรกันนะ แต่เขาก็นั่งเฮฮาปาร์ตี้สี่คนผมนั่งเฉย ไม่พูดไม่ถาม จนสองโมงแล้วนั่นไม่มาเลยเดี๋ยวมีโทรศัพท์ว่า รถเขาเสีย ก็ให้รอก่อน พอรออยู่พักหนึ่งแล้ว ถึงสองโมงกว่า ที่นั่นก็มามารับผม ก็ทำบุญ ทำบุญตักบาตรไหว้พระไหว้เจ้ากัน ออกมาไหว้หลวงพ่อวัดคำท่าหลวง แล้วถึงกลับ กลับมาคราวนี้ฟิตซ้อมคราวนี้โอ้โห อย่างหินเลยครับ เพราะว่า ครั้งนี้แพ้ไม่ได้ มีโก้บอกว่ามึงต้องตั้งใจซ้อมถ้าเราแพ้ไปเสียชื่อใจหา คนก็หาว่าเราเนี่ย ครั้งที่แล้วเนี่ยแพ้แล้วชวนตี ครั้งนี้ซ้อมหนักมากปั้มสามคนลุม เสกสรรสันติ นะ รู้สึกว่ามียูซบยูซบพี่ซบอะยูซบสองอาหารสมัยก่อนนั้นเขาเป็นคน เป็นไปปั้มให้ผมด้วยหลายไฟเหมือนกันนะครับพี่ซบนี่ก็ เรียกว่าแข็งแกร่งเต็มที่เลย ขึ้นไปต่อยครั้งนี้ก็ ผมก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนขาดลอย นะครับ แล้วหลังต่อยกับ เผด็จศึกแล้วเนี่ย พอชนะเผด็จศึกแล้ว ต่อยกับใครอีก ผมผมนึกไม่ออกฉะนั้นต้องต้องมาดู ไอ้นี่ผมหน่อย ที่จดจดไว้ครับ พอต่อยชนะเผด็จศึกแล้วนะครับหนทาง ข้างหน้าจะไปเจอกับใคร และไฟไหนมีความสำคัญยังไง ผมจะมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังต่อในม้วนที่แปดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม